ก็จากรายการเที่ยวด้วยวาดด้วยที่ผมไปชมปลาโลมาและเสือมานะครับ ผมก็ได้รับแรงบันดาลใจมาเต็มที่เลยนะครับในการวาดเสือและปลาโลมานะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาอธิบายขั้นตอนในการวาดนะครับ ว่ามีขั้นตอนยังไงบ้าง เราไปรับชมกันเลยครับ ลงสีของท้องฟ้าก่อนเลยนะครับในขั้นตอนแรก แล้วก็เราก็จะมา mark จุดสีที่เข้มของลายเสือนะครับ ก็คือเอาสีดำมา mark จุดสีที่เข้ม มันก็จะเป็นการเหมือนร่างโครงร่างไปในตัวเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้สี ขาวอ่อนๆมาทำบรรยากาศท้องฟ้านะครับ ก็คือผสมน้ำเยอะๆแล้วค่อยทาทับไปหลายๆชั้นนะครับ รอให้แห้ง แล้วก็ทับไป 2-3 รอบเลยนะครับ หลังจากนั้นพอรอแห้งผมก็มาทำบรรยากาศท้องฟ้าเพิ่มนะครับ โดยใช้สีขาวผสมน้ำเยอะๆมาค่อยๆเคลือบไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาลงรองพื้นในตัวของเสือนะครับ โดยใช้สีเหลืองออกน้ำตาลนะครับ ลงให้ทั่วตัวเสือไปเลย ทับลายที่ล่างไว้เลย พอแห้งแล้วเราซ้ำแบบบางๆไปเรื่อยๆ มันก็จะทำให้บรรยากาศท้องฟ้ามันจะเนียนหน่อยนะครับ แล้วก็มาทำก้อนเมฆโดยใช้สีขาวผสมน้ำไม่ให้หนามากนะครับ มาทำในน้ำหนักแรกก่อนนะครับ แล้วก็ทำขอบเส้นทะเลโดยใช้สีฟ้าเลยนะครับ สีฟ้าเข้มๆ ตอนนี้ก็มาซ้ำเมฆ ให้เมฆดูเป็นมวลมากขึ้นครับ ตอนนี้ก็ลงสีน้ำทะเลให้ทั่วเลยนะครับ ก็ตรงที่ใกล้ๆกับเสือก็จะใช้พู่กันเบอร์เล็กนะครับ มาเก็บรายละเอียด ตอนนี้ก็เกลี่ยสีของขอบทะเลให้เข้ากันกับสีทะเลนะครับ ตอนนี้เป็นสีรองพื้นอยู่นะครับ ตอนนี้ก็จะลงสีรองพื้นของหาดทรายนะครับ ก็ถ้าเป็นสีน้ำตาลอ่อนหน่อยนะครับ ก็ทาให้ทั่วเลยครับ ตอนนี้ก็ลงสีเข้มในส่วนของปลาโลมานะครับ ส่วนที่เป็นสีเข้ม อย่างเช่นตาและปาก และตรงขอบต่างๆนะครับ ในส่วนเงาต่างๆนะครับ เพราะว่าปลาโลมาจะซ้ำหลายรอบมาก เพราะปลาโลมาจะเป็นภาพที่เป็นเงาๆแบบ เปียกชุ่มหน่อยนะครับ แล้วก็ ลงสีที่อ่อนลงมาอีกน้ำหนักนึงให้ทั่วปลาโลมาเลยนะครับ จากนั้นก็มาเก็บบรรยากาศของทะเลนะครับ โดยใช้สี น้ำทะเลอ่อน ผสมน้ำเยอะๆมาเคลือบนะครับ มันก็จะทำให้ทะเลเริ่มมีมิติมากขึ้น แล้วก็เกลี่ยสีของหาดทรายให้เข้ากับสีของทะเลนะครับ มันก็จะ เนียนๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็จะมาเก็บน้ำหนักเข้มของตัวเสือนะครับ ก็คือใช้สีน้ำตาลเลย มามาร์กจุดตรงที่เป็นเงาเข้มนะครับ มันก็จะทำให้เสือเริ่มมีเงาเป็นมีมวลมากขึ้นครับ ตอนนี้ก็ใช้สีอ่อนนะครับ สีน้ำตาลอ่อนเกือบเป็นสีขาวเลยนะครับ มามาร์กจุดในส่วนที่เป็นสีอ่อนของเสือนะครับ เขียนบางๆนะครับ ผสมน้ำเยอะๆ แล้วค่อยมาซ้ำอีกรอบครับ ในส่วนของปลาโลมาก็เหมือนกันครับ ก็ใช้สีเทาอ่อนๆ มาค่อยๆ ทับไปหลายๆชั้นนะครับ ทับแบบบางๆ ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปนะครับ ตอนนี้ก็มาทับสีอ่อนครั้งที่2นะครับ ในส่วนของเสือที่เป็นส่วนสีที่อ่อนนะครับ มันก็จะเริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้น ตอนนี้เราก็มาเก็บเงาที่ตกกระทบพื้นทรายนะครับ ก็เป็นสีน้ำตาลเข้มเลยนะครับ และตอนนี้ก็จะมาเก็บสีเข้มที่เราลงมาร์กจุดไปตอนแรกนะครับ แล้วมันโดนการรองพื้นทับไป เราก็ต้องมาลงซ้ำอีกทีหนึ่งให้มันเข้มมากขึ้น แล้วมันก็จะชัดเจนในลายของเสือมากขึ้นครับ ส่วนของปลาโลมาแล้วก็มาลงสีเงาส่วนที่เข้มนะครับ ตรงไหนเป็นสีที่เข้มแล้วก็จะลงไปก่อนเลยนะครับ ยังไม่ได้เกลี่ยสีให้เรียบนะครับ ให้แบ่งสัดส่วนก่อนว่าตรงไหนเข้มตรงไหนอ่อนนะครับ ตอนนี้ก็มาลงคลื่น คลื่นนี้ก็จะใช้สีน้ำตาลอ่อนเกือบเป็นสีขาวเลยนะครับ แต่ยังไม่ได้แบบขาวสุดนะครับ เดี๋ยวมาเก็บซ้ำอีกทีนึง ตอนนี้ลงให้เป็นมวลของคลื่นก่อน ค่อยๆเก็บสีอ่อนในตัวของปลาโลมาแล้วนะครับ ก็เป็นสีเทาเกือบเป็นสีขาวเลยนะครับ ค่อยๆผสมน้ำเยอะๆมาลูบให้ ส่วนที่มันเป็นส่วนที่เข้มเริ่มเข้ากันกับส่วนที่อ่อนนะครับ เกลี่ยสีอะคริลิกจะซ้ำได้หลายๆรอบนะครับ รอแห้งแล้วซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ใช้สีอ่อนมาเก็บคลื่นนะครับ มาค่อยๆแต้ม ให้มันเกิดเป็นฟองน้ำคลื่นขึ้นมา ตอนนี้ก็มาเก็บสีอ่อนในส่วนของปลาโลมาค่อยๆซ้ำไปทีละนิดนะครับ มันก็จะเริ่มเป็นเงาแวววาวหน่อยนะครับ พอปลาโลมาจะเป็นปลาโลมาที่เปียกน้ำแล้วก็จะมีเงาขาวๆตกกระทบเยอะๆหน่อยนะครับ เห็นว่าจะซ้ำหลายรอบมาก ต้องรอให้แห้งก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆซ้ำแบบบางๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เริ่มเก็บในส่วนที่เข้มของปลาโลมาไปแล้วนะครับ แล้วก็มาเก็บส่วนที่อ่อนที่มันเป็นเงาแบบอ่อนมากจนเป็นสีขาวเลยครับ เป็นเงาตกกระทบจากแสงแดด ทำให้ตัวปลาโลมาดูมันๆเปียกน้ำนะครับ ก็จะมีเงาระยิบระยับหน่อย ตอนนี้ก็เริ่มมาเก็บขนของเสือครับ โดยใช้สีที่อ่อนนะครับ เป็นสีน้ำตาลอ่อนเลยนะครับ ก็ค่อยๆไล่แต้มไปทีละนิดนะครับ เราจะแต้มหลายชั้นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นชั้นแรกก่อนนะครับ ค่อยๆขีดเป็นเส้นให้เป็นมวลขนของเสือให้ทั่วตัวเลยครับ ตรงที่อยู่ท้ายๆตรงข้างหลังก็อาจจะไม่ได้เน้นมากนะครับ มันจะทำให้ขนเสือมีมิติมากขึ้น หลังจากนั้นเราก็ใช้สีที่อ่อนและสว่างมากขึ้น มาทำเป็นขนเสือในส่วนที่เกือบเป็นสีขาวเลยครับ ก็จะทำให้ขนเสือแยกชัดเจนว่าสีที่เป็นสีเหลืองแล้วก็สีที่เป็นสีขาวเลยนะครับ ก็จะเป็นมิติมากขึ้น อันนี้ก็ใช้สีขาวเลยครับมาเก็บหนวด เขียนแบบบางๆก่อนนะครับ ซ้ำหลายๆรอบ ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ เสือและปลาโลมานะครับ รูปนี้ผมก็ไปถ่ายมาจากสถานที่จริงเลยนะครับ แต่ background นี้ผมคิดขึ้นมาเองก็เสือผมก็ไปดูเสือที่ไทเกอร์พาร์คพัทยานะครับ ส่วนโลมาก็ไปดูโลมาอยู่ที่พัทยาดอลฟินาเรียมนะครับ แล้วก็มาจัดองค์ประกอบให้ดูมีความน่ารักอยู่ในภาพนะครับ ซึ่งภาพนี้ผมก็พอใจมากเลยครับ เพราะชอบมาก ดูแล้วรู้สึกมีความสุขมากครับ
ขอบคุณที่รับชมจนจบเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่สนใจในการวาดรูปนะครับ ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง MaArt เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ